เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> ผมล้อเล่นนะฮะบางทีแต่งตัวถูกกาลเทศะมันจะดีที่สุดแล้วฮะลองดูแล้วกันฮะว่ากาลเทศะเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกต้อง จ้า
ในคอนเซปต์นะฮะเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าสไตล์แบบว่าอีกประสบการณ์แบบว่าบอร์ดเวย์
อื
นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น
ม
red carpet หรือว่าเป็น black carpet นะ
ค่ะ
นี่นะฮะนี่โอ้โหในงานฮะ โอเค Award ครับมาแล้วฮะนี่คือ backdrop ครับ
นี่แอบเห็นหน้าท้อง
โอ้มาเต็ม มาเต็มนี่น้องเต๋าน้องเต๋าน้องคชาเนี่ย
น้องอเล็ ก
อ๋ออะไร
อเล็ก
ผู้ชายก็จะเรียบร้อยนะใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตจบเนาะ
ใช่อเล็กงานนี้รู้สึกว่าจะใส่แบรนด์ซูเปอร์แบรนด์ด้วย
เฮ้ย พี่โดมแต่งตัวอะไรเนี่ย
ก็มาเสื้อหนังสไตล์แบบ retro eighty น้องพอสรานนะคะก็มาร่วมงานด้วยค่ะน้องญาญ่าสวยมากวันนั้นสวยมากๆคือแต่งตัวเบาแต่สุดยอด
เดี๋ยวผมขอนิดนึงได้ไหม ในงานเนี่ยเดี๋ยวคนแต่งตัวเรียบร้อยกันหมดเลยนะเพราะว่าอยู่ในช่วงการไว้ทุกข์อยู่
ถูกต้อง ถูกต้องนี่คุณณเดชน์มาสุดนะ
เดี๋ยวคุณโดมต้องโดนด่าแน่เลยอ่ะ
แต่ไม่มีกระแสดิฉันก็อยากจะอ่านเหมือนกันไง
นี่ยังไม่เอารูปลงอะสิ
อ๋อ
เดี๋ยวโดมโดนด่าแน่เดี๋ยวคอยดูดิ
นี่นะคะซึ่งงานประกาศผลรางวัลเอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยเป็น Talk of the Town มากๆเลยนะคะการฉลองครบรอบ แปด ปีของนิตยสารโอเคค่ะในปาร์ตี้สุดหรูภายใต้คอนเซปต์ A Night to Get Wild and Be Wild นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการสัมผัสประสบการณ์อีกด้านกับเบื้องหลังของละครบรอดเวย์ค่ะเรื่องก่อน
นี่คือใครอ่ะ
นะ
อ้าวคนนี้นี่เธอเที่ยวไทยเนี่ย ในรายการนี่เหรอเธอเที่ยวไทยเนี่ยนะฮะ รายการที่มีความสุขสนาน เยอะ
ค่ะ ค่ะ
มั้ง
เขาเรียกว่าเป็นการแหวกแนวอ่า
เอาเหรอแต่ก็ดังนะรายการนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็เซเลบนะฮะเซเลบริตี้แต่ละคนที่มาร่วมงานนะครับก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในโชว์นะฮะ Great Room นะครับเขาจัดลงงานจัดที่ไหนนะอ่า W เนี่ย W Bang Bangkok นะครับเออ
สาทรเป็นโรงแรม W
ไม่เคยไปเลยเขาบอกว่าหรูหราแล้วก็ไฮโซ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับ มีการเนรมุงเนรมิตนะครับฉากนะฮะข้างหลังเวทีสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็หลายคนรอคอยนะฮะการประกาศรางวัล โอ เค Awards ครั้งที่ล่าสุดนี้นะฮะก็มีการมอบของรางวัลนะครับให้กับเหล่าดาราเซเลบชื่อดังหลายต่อหลายอาชีพหลายคนก็ให้ความสนใจนะครับอย่างผมได้เคยไปงานปาร์ตี้ของสันโอเคเหมือนกันนะเขาเลี้ยงดีมากเลย
ค่ะ อืมก็
เครื่องดื่มแบบอย่างนั้นน่ะฟรีอ่ะ
คืออ่าใช่
คุณเคยไปไหม
เคยไป
โอ้โหเลี้ยงดีมากเลยประทับใจอ่ะ
นี่คุณยาย่าหญิงใช่ไหม
ยาย่าหญิง
โอ้โหโอ้โหเอ้ยหุ่นดีมากเอ
อันนั้นคุณนิวใช่ไหมคุณนิว
อ อ่าใช่นะคะ
คนนี้คือใครฮะ
พยายามมองอยู่
สแตมอภิวัตประกาศอภิวัต
นี่สแตมก็มาด้วยนะคะแน่นอนเขาบอกว่าการที่การนำห้องแต่งตัวเนี่ยเอายกมาไว้หน้างานด้วยนะ
อืม
คือเป็นการสร้างความแปลกใหม่ของงานต่างๆนะคะคุณโดมาสีเขียวนี่น้องยาย่าสวยมาก
นี่คุณโดม มัน ถามว่าเด่นไหมมันก็เด่นนะ
คือเรียบง่ายแต่สวยงามดูสิ
เออ
เขาชมน้องยาย่ากันเยอะมากเลยนะคือไม่จำเป็นต้องโป๊เออไม่จำเป็นต้องโป๊มาแบบเรียบง่ายฉันก็เด่นได้เห็นไหม
แต่งตัวดี สวยเลยกระโปรงแบบฟูฟ่องเลยทีเดียว
นี่ สวย หลายคนชมน้องยาย่านะวางวางตัวดีการไปทำบงทำบุญก็แต่งตัวดีนะคะ
อืม
นะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณณเดชน์คุณยาย่ามานะคะ
นี่นี่นี่ใครอะคุณ ฝรั่งคนเมื่อกี้ ไม่รู้อ่ะ นี่ณเดชน์
ณเดชน์น่าจะเป็นเบื้อง้เบื้องหลังสักคนหนึ่งที่แบบว่าขึ้นมารับรางวัล
ได้รางวัลอีกแล ว ที่มีชื่อเสียงเพราะว่ามีทั้งดารานะฮะคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะมีทั้งดาราและก็เซเลบริตี้เซเลบริตี้ก็จะมีทั้งไฮโซก็เรียกเซเลบริตี้เหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คนที่ดังๆในวงการต่างๆเขาก็เชิญเหมือนกัน
ใช่นะคะ
นี่โอ้โหมีเพชรด้วย
นี่โอ้ โอ้
อันนี้พี่ตู้ดิเลกอมตยกุลหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โหคอนเซ็ปต์เหมือนพี่ตู้เลยอ่ะ
หลายคนนอกจากมาร่วมงานแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับการครบรอบ แปด ปีของนิตยสารด้วยนะคะคือรางวัลนี้เนี่ยคือมอบให้กับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบอลังการเขาเหมาะสมกับรางวัลนี้นี่รับไปเลยนะ นี
อ๋อโอ้มากันเยอะนะฮะก็
่ ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับหลายๆก็หลายคนนะครับที่รับรางวัลต่างๆของทาง โอ เค Awards นะฮะก็ถือว่าเป็นการ เรียกกำลังใจแหละครับทำงานมาเหนื่อยนะฮะแล้วผลงานที่ตัวเองทำออกมาโอ้โห
ค่ะ โอ้ ตายหลายคนลองโอ้โหกันเลยทีเดียว
ข้างหน้าย้ายหญิงเรียบร้อยมาก
แย่อีกดูแบบดูดูแบบเรียบร้อยดูแกรนแต่ข้างหลังนี่โอ้โห
เป็กฟี่เลย
เซ็กซี่มากๆเป็นคนที่เปิดหลังแล้วสวยคือด้วยความที่เขาออกกำลังกายบ่อย
แต่ผมผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งครับพี่แอนครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมได้ตามข่าวของทาง
ค่ะ
ทางรัฐบาลมาเห็นเขาบอกว่าวันที่สิบเจ็ดในเดือนหน้าเนี่ยมันจะตรงกับวันลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
การจัดงานรื่นเริงในประเพณีลอยกระทงเนี่ยจัดได้แต่มหรสพอะไรที่เป็นความบันเทิงเนี่ยจะแบบว่า
จัดได้ ใช่ การแสดงบนเวทีไม่ได้
จะไม่มีแต่ทำไมอันนี้มีได้อะ
ก็ <laughs> อาจจะเป็นเรื่องของงานที่ทางการจัด งานที่ทางราชการจัดคือเขาจะขอความร่วมมือว่าคือเรียกว่าขอความร่วมมือนะคะอย่างเช่นแบบต่างจังหวัดนี่มีการประกาศยกเลิกแล้วนะ
อ๋อ อืม เออเออใช่
บางจังหวัดเขามีการประกาศยกเลิกว่าอ๋อขอไม่ขอขอไม่จัดงานขอไม่ขอจัดงานแบบว่าลอยกระทง
ครับ เออ
นะคะแต่ว่าของทางก็ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาบอกว่ายังจัดอยู่ตามสถานที่ต่างๆแต่ว่าบนเวทีเนี่ยเขาไม่ไม่มีการแสดง
แต่ผมเข้าใจแหละว่าการที่จะประกาศรางวัลอะไรเนี่ยเขามีการเตรียมแผนมานานแล้วแหละใช่แต่ว่าบางทีบางทีเนี่ยพอเราเอามานำเสนอเนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึง
เตรียมแล้วใช่ ค่ะอาจจะเป็นสถานที่ปิดหรือเปล่าพี่
นะฮะก็พยายาม อันนี้ปิดได้ด้วยเหรอ
อาจจะเป็นสถานที่ปิดหมายความว่าคนที่ได้รับเชิญเท่านั้นไปคือไม่ใช่แบบว่าใครก็เข้าไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกำลังสงสัยว่าสถานที่ปิดแต่เชิญสื่อไป
ค่ะ อ่าใช่
เพราะสื่อถ่ายภาพมันก็ไม่ปิดแล้วสิ
ถูกต้อง
ก็ไม่ปิดแล้วสิ
มีนะ
ผ่อนตลอดชาติ คู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีอีกหนึ่งคู่ค่ะซึ่งเป็นคู่ที่แบบว่าไม่ได้คบหาดูใจกันนะคะแต่ก็มีข่าวลือว่าเขาเนี่ยคบหาดูใจกันออกบ่อยๆนะคะก็เป็นคู่จิ้นละค่ะนั่นคือน้องญาญ่าแล้วก็นางณเดชน์นะคะเขามีการควงกันไปทำบุญค่ะว่ากันว่ายอดทำบุญเนี่ยนะยี่สิบห้าล้าน
ครับ นี่ ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินเข้าวัดนะครับก็ได้เดินเข้าร้านสะดวกซื้อกันก่อน
ฮะ
ไปซื้อน้ำมันมากันคนละสองลิตรครับผม
ฮะยังไงอะ
แล้วก็ไปทำบุญทอดกฐินกันครับผมนะฮะก็เรียกว่า
อร่อยเลยจิ้มกับน้ำพริกนะ
โอ้คุณเอ๋ย
เออน้ำลายไหลกันเลยด้วย
นรกจะกินเราสิครับคุณนะฮะยอดกฐินนะฮะที่ณเดชน์แล้วก็คุณญาญ่านะครับได้เป็นอ่าเรียกว่าประธานเนาะ
ค่ะ
นะฮะดูแลนะครับยี่สิบห้าล้านบาท
เยอะนะคุณ
โอ้ แล้วก็รูปคู่ณเดชน์นะครับเขามีการประมูลกันและมีการจัดกิจกรรมไงคุณนะฮะ
คู่รูปเป็นรูปคู่ระหว่างณเดชน์กับญาญ่าใช่ไหมคะ
อ่าผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
นะฮะก็ สามหมื่นแปดพัน ครับ
โห
ประมูลรูปคู่ในสามหมื่นแปดพันนะฮะ
เฮ้ยถือว่าสูงมากเลยนะคุณซื้อมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะ
นี่ สามโอ้ได้สิคน
โอ้โหนี่ไงเนี่ยรูปคู่
นี่ฮะ
นี่ไงโอ้โหสามหมื่นแปดพันบาทซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนประมูลไปนะคะ
ใช่ใช่ แฟนคลับของทั้งคู่แหละฮะประมูลไป
อ่าไม่รู้ว่าแฟนคลับหรือว่าแฟนคลับหรือว่ายังไงนะมาเจอตัวน้องยาย่านะคะในงานนี่แหละประกาศผลรางวัลนะคะต้องไปถามน้องสักนิดนึงค่ะอยากจะให้น้องยาย่าเนี่ยช่วยเล่าเรื่องการทำบุญร่วมชาติกับพี่ณเดชน์สักนิดนึงค่ะ
นะครับ ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็ได้ไปทำกฐินเรียบร้อยแล้วได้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 เงิน มีคนบริจาคเงินได้เยอะมากได้ยี่สิบห้าล้านค่ะ ก็ถือว่าแบบสุดยอดเลยค่ะ ใช่ค่ะเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยค่ะเท่าที่เท่าที่ได้ร่วมร่วมทำอะไรแบบ
เอาเงินไปทำอะไรบ้างคะ
อันนี้อันนี้ทางวัดได้เอาไปบริหารค่ะเป็นกฐินรวมค่ะก็จะมีของเฮียย่ามีของพี่ณเดชน์ค่ะแล้วก็มีของแบบ คนอื่นๆที่ร่วมทำบุญในวันนั้นด้วย
ทำบุญร่วมชาติกันหรือเปล่าคะแบบนี้
ไม่คือจริงๆนะคะคือแม่แก้วเป็นสะพานบุญสำหรับหนูค่ะคือถ้าไม่ถ้าไม่มีแม่แก้วชวนนะคะหนูก็คงไม่ได้ไปค่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบมีโอกาสดีๆได้ได้ได้ทำอะไรแบบนี้ก็เลยได้ไปด้วยกันก็ดีค่ะคือหนูดูรูปนะคะหนูยังแบบว่าโอ้มันดูแบบว่า ดูดูสงบดีค่ะก็
หลังจากนี้จะมีไปอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะยังค่ะน่าถ้าถ้าจะมีแบบงานกฐินอะไรที่ใหญ่โตขนาดนี้ก็น่าจะเป็นปีหน้าเลยอะทำธุรกิจแล้วค่ะโอ้หนูยังเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเลยค่ะตอนนี้ ธุรกิจน่าจะอีกสักพักใหญ่เลยค่ะถ้าถ้าจะคิดจะทำธุรกิจ
แต่ก็ได้คุยกันไหมคะว่ามีได้คุยกันหรือเปล่าเออ
ไม่ไม่มีนะคะแต่มีคุยกับแบบสาวๆนะคะพวกคิม มิ้นท์พิงกี้อะไรเนี่ยค่ะคุยว่าแบบอยากทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบนี้ใช่ค่ะเพื่อที่จะมีเงินมาช้อปปิ้ง <laughs> แต่ว่ายังยังไม่ได้คิดจะทำแบบจริงจังค่ะ
กับพี่ณเดชน์ยังไม่ได้มีคุยอะไรกันใช่ไหม
ไม่มีค่ะมีมี
กลับไปที่กฐินอีกรอบนึงเห็นว่านอกจากไปกฐินแล้วมีประมูลภาพคู่เราด้วยใช่ไหมคะเรากับพี่ณเดชน์
ใช่ค่ะมีมีมีรูปคู่หลายอันมากเลยค่ะที่แบบว่าแต่ละบ้านที่เป็นบ้านแฟนคลับก็จะแบบเอามาให้ให้เราประมูลมีรูปหนึ่งพี่ณเดชน์ประมูลไปเองด้วยค่ะเออสามหมื่นแปดมั้งคะ
เป็นรูปที่พี่ณเดชน์ลงเรา
ใช่ค่ะเป็นเป็นวาดเป็นภาพที่เป็นวาดรูปอะค่ะแบบเป็นภาพวาดอ่าใช่ค่ะเป็นภาพวาด
ทำไมเขาถึงชอบรูปนี้ล่ะคะ
เอ่อ คือหนูว่ามันวันนั้นมีภาพวาดที่แบบว่าแฟนคลับวาดแค่ชิ้นเดียวค่ะแล้วมันแบบมันดูซึ้งเป็นเป็นจากละครนะคะก็เออพี่เขาแบบว่าเต็มที่เหมือนกัน
ภาพนั้นเราเป็นคนวาดเองหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
เราเป็นคนวาดเองหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นแฟนคลับจากบ้านบ้านรวมของหนูกับพี่ณเดชน์
นี่ไง้
โอ ยเป็นสะพานบุญไงคุณ
อ่าใช่ชอบจังเลยคำนี้
เอ โอ้โหกับแม่แก้วเขาก็ถือเหมือนเป็นอ่าหลายคนก็คิดว่าเป็นแม่สื่อแม่ชักแหละ ระหว่างณเดชน์กับญาญ่านะฮะแต่หลายคนเชียร์อยู่อย่างผมนี่ก็บางทีอ่านข่าวณเดชน์แล้วก็ญาญ่าเยอะๆนี่นะฮะทำให้ผมรู้สึกอินเชื่อว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นแฟนกันนอกจอจริง
ค่ะ หนูใช่
เวลาไปไหนมาไหนเขาเขาแบบ
แต่หนูรู้จักน้องคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวอ่ะก็คือมีโอกาสได้แบบว่าน้องเขาได้ดูแลณเดชน์ตอนที่อยู่
เออเออเออ อ่า ชื่ออะไรชื่อชื่ออะไรเคียวโกะฟุกดะปะ
ชื่อไม่ไม่ไม่ชื่อไอซ์ไอซ์
น้องไอซ์นะ
น้องไอศครีม
น้องไอศครีมเหรอ
น้องไอศครีม
อยากรู้จักน้องไอศครีมมากเลยอ่ะเดี๋ยวคุยกันนะพอยังไงฮะเขาโทรมาหาคุณแล้วก็แชทคุยกัน
อ่า ล่ำกว่าคนอีกคนแบบผู้หญิงก็อาจจะพูดอะไรได้ไม่มากไงต้องไปถามฝ่ายชายเนาะ
ครับ
น้องณเดชน์ก็นี่แหละค่ะเราได้มีโอกาสมาเจอตัวน้องณเดชน์นะคะคู่จิ้นระหว่างญาญ่ากับณเดชน์นะคะอยากจะให้น้องณเดชน์เนี่ยชี้แจงถึงเรื่องรูปประมูลสักนิดนึง
เออตกลงนี่ลูกคู่นี่เป็นยังไงแล้วตกลง่ได้ข่าวว่าณเดชน์เนี่ยเป็นคนประมูลเองอ่ะอันเนี้ยจริงหรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช
ยี่สิบห้าล้านครับอันนี้ก็ต้องอนุโมทนาจริงๆนะฮะเพราะว่า จริงๆที่วัดเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นถือว่าเป็นพระป่าสามัคคีดังนั้นไม่ใช่แค่กองผมกับกองอาย่าอย่างเดียวมีอีกหลายๆสิบกองเลยที่มาร่วมกันจนทำให้แบบว่าเงินบริจาคเนี่ยมีมากถึงแบบว่ายี่สิบห้าล้านเนี่ยครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผมแต่ว่ายี่สิบห้าล้านนี้เนี่ยมันก็มีความจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วในเรื่องของการสร้างเรื่องของการสาธารณูปโภคเรื่องของค่าอาหารค่าไฟค่าน้ำค่าวัดอะไรพวกนี้ครับก็จะมีธรรมชาติอยู่แล้วครับผมอ๋อใช่ฮะใช่นะใช่ครับภาพนั้นก็ก็ช่วยช่วยประมูลด้วยครับผมก็เป็นภาพที่น่ารักเหมือนกันแล้วก็เป็นภาพที่ยังไม่มีใครวาดด้วย
ทำไมถึงชอบภาพนั้นล่ะคะ
จริงๆแล้วภาพนั้นมีความหมายดีนะฮะเพราะว่าตอนถ่ายละครเนี่ยพี่จ๋าให้ให้ผมเข้าไปช่วย brief น้องอ่าช่วยเข้าไป brief น้องแล้วก็เอ่อเพราะว่าเป็นซีนที่ต้องใช้อารมณ์อะไรเงี้ยครับผมก็แล้วพี่จ๋าก็เลยเหมือนกับ capture ไว้แล้วไปลงในอินสตาแกรมแล้วคงมีแฟนคลับแบบว่าเอาไปเอาไปวานเอ่อให้คนวาดให้อะไรเงี้ยฮะก็วาดรูปสวยมากๆครับผม
เป็นเพราะว่าเป็นน้องยาย่าด้วยหรือเปล่าคะเลยเลยประมูลไปลูกเกี่ยวไหมคะ
จริงๆ จริงๆนั้นแข่งกันด้วยนะฮะน้องก็อยากได้ผมก็อยากได้นะฮะแต่ว่าผมก็แบบว่าเออผมผมอยากได้จริงๆเลย <laughs> ก็เออประมูลไปอะไรเงี้ย
เตรียมเซอร์ไพรส์ให้น้องหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับตอนแรกไม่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 ได้แบบว่าตั้งใจจะประมูลด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผม
ประมูลให้ตัวเอง
ประมูลให้ตัวเองใช่ครับ
ประมูลไปเท่าไหร่นะคะ
เอ่อสามหมื่นแปดครับผมสามหมื่นแปดก็ถือว่าช่วยวัดไปแหละครับไม่เป็นไร
แต่ภาพอยู่ที่เราเราเก็บไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้อยู่บ้านที่ขอนแก่นครับไม่ได้เอาไม่ได้เอามาด้วยครับ
ทำไมไม่เอามาด้วยล่ะคะ
มันใหญ่ <laughs> เก็บไว้ที่บ้านดีกว่าจริงๆก็มีคนประมูลเยอะกว่าผมอีกฮะใช่อืม
เห็นในรูปไอจีแม่แก้วก็ถ่ายรูปคู่ตลอดเลยกับเรากับน้องที่ไปทำบุญมาเหมือนเป็นคู่บุญ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ไปทำบุญกันมาไปกันหลายคนด้วยครับผมใช่
ค่ะแต่แม่แก้วดูเหมือนโปรโมทเราสองคนเหมือนเป็นแค่ทริปเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็น่าจะมีคนโปรโมทให้สองคนนะไม่มีนักแสดงคนอื่นอะไรเงี้ยเออ
แต่คนเห็นภาพก็อินตามว่าเหมือนคู่รัก
อ๋อก็อยู่ด้วยกันสองคนฮะที่วัดก็เลยแบบว่า ไม่ไม่ไม่รู้จะไปอยู่กับใคร
โอ้ย
นี่แหมฟินเลยเนาะ
อิจฉาฟินเลย
สามหมื่นแปดพันบาทค่ะคุณณเดชน์อยากจะได้เก็บไว้เองเป็นที่ระลึกนี่ไง
แล้วคุณคิดดูสิเป็นรูปที่อ่าเขาเรียกว่าผู้จัดนี่นะครับให้ณเดชน์เนี่ยไปบีบน้องญาญ่าคุณคิดดูสิบีบกันไปบีบกันมาค่ะโอ้นี่ก็ถ่ายรูป
อ๋อ อืม
capture ไว้จังหวะบีบเลยทีเดียว
brief ค่ะพี่
ก็ณเดชน์ก็บอกเองจังหวะบีบไง
brief ค่ะบีบบีบกับ
บีบแปลว่า
brief นี่คนละเรื่องเลยนะ
บีบแปลว่า
brief แปลว่าเออแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> แปลว่าแนะนำน้องบีบก็คือว่าเออ
อ๋อซ้อมก่อน
ซ้อมบทกันก่อนมา
เออ
brief กันก่อนว่าเดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง
โอ้ยอย่าถามสิภาษาอังกฤษอ่ะ
เหรอพี่ก็เข้าใจผิดเป็นบีบมาทีนึงแล้วนะฮะแล้วก็ประมูลเองเลยนะ
อ๋อ เป็นภาพน่ารักจากการแบบว่าถ่ายทำละครไงซึ่งคุณจ๋ายศนีเนี่ยถ่ายไว้ได้ไงซึ่งณเดชน์บอกว่าภาพมันก็น่ารักดีอ่ะ
พอบาท
เขาคิดอะไรกับญาญ่าหรือเปล่าอ่ะ
ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
อ๋อ
ก็คงไม่มีอะไรหรอกคุณเชื่อเชื่อเออ
น่าทำงานด้วยกันไงคือคุณแม่ของญาญ่าคุณแม่ของณเดชน์เนี่ยเขาก็สนิทกันด้วยไงเวลาไปไหนทำบุญด้วยกันเขาก็ชวนกันไปเรื่อยๆเนาะยินดีด้วยนะคะกับการที่แบบว่าสามารถทำยอดทำบุญได้ถึงยี่สิบห้าล้านบาทอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อืม อืม สาธุครับช่วงหน้ามีข่าวของคุณเอ๊ะศศิการมาฝากกันด้วยนะฮะสักครู่ครับ
ค่ะ